สวัสดีค่ะ คนดู เยอะยัง <laughs> สวัสดีค่ะวันนี้มาพบเจอกับที่ปรึกษาการขายต้นหลิว AK ค่ะอีกแล้วนะคะณโชว์รูมรถมือสองนะคะที่คัดแต่คุณภาพนะคะในสาขาบ่อหินดอยสะเก็ดของเรานั่นเองนะคะวันนี้มาเจอกันอีกแล้วกับไลฟ์สดนะคะเจ้าเก่าเจ้าเดิมเพิ่มเติมคือเปลี่ยนที่ปรึกษาการขายมากหน้าหลายตามาเรื่อยๆนะคะเวียนกันมาเนาะไงวันนี้อย่าลืมนะคะเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวนะโอเคลองดูก่อนดูแชทเปิดแชทก่อนนะจ๊ะ วันนี้มีรถสวยนะคะเพิ่งเข้ามาเลย แต่มันดูมืดๆเนาะ เรามาในเวลาเดิมนะคะ 5:30 นะคะแต่บรรยากาศหน้าหนาวเริ่มเข้าหนาวแล้วนะคะไม่รู้ว่าพายุฝนจะมาอีกไหมนะคะแต่ที่แน่ๆคือเชียงใหม่เริ่มหนาวแล้วลูกค้าต่างจังหวัดเป็นยังไงบ้างคะอากาศเป็นยังไงบ้างสามารถอัปเดตเข้ามาในช่อง คอมเมนต์ได้เลยนะคะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะใครมีมือถือ100เครื่องก็เปิดไปเลย100เครื่องนะคะ กดรูปหัวใจกันได้มาเดี๋ยวเราเข้าเรื่องกันเลยวันนี้นะคะหลิวมาไลฟ์สดกับน้อง Mazda 3 Mazda CX-30 นะคะนี่เป็นตัว crossover SUV นี่ขนาดกลางนะคะไม่เล็กเกินไปไม่ใหญ่เกินไปทรงสปอร์ตที่ขายดีมากในตอนนี้นะคะไปยนต์โฉมรอบคันกันค่ะ กระจังหน้าตัวใหม่นะคะนี่โครเมียมตัดกับสีดำเงานะคะไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์เห็นไหมคะ สวยมาก รุ่นนี้นะคะจะพัฒนามาจากตัว Mazda 3 นี่ แต่มันก็จะดูแบบใหญ่ขึ้นนะคะ สวยมากได้สีขาวนะคะ อันนี้ขาวอะไรอะ ขาวมุกนี่เป็นขาวของ Mazda นะคะล้อแม็กเดิมๆเลย เป็นอลลอยนะคะลมดำ ยางเป็นยางของโยโกฮาม่านะคะนี่ ยางน่าจะปีใหม่มากยางยังเป็นปี 2020 อยู่เลยนะคะรถวิ่งน้อยปีใหม่ คันนี้นะคะเป็น Mazda CX-30 ปี 2020 จดทะเบียน 2021 นะคะเครื่องยนต์อยู่ที่ 2.0 นะคะนี่ตัวนี้เป็นรุ่น C ค่ะ เครื่องยนต์ skyactiv นะคะเป็นรถทรง 5 ประตู SUV ขนาดเล็กนี่ คือคล่องตัวมากสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่กำลังหารถไว้ใช้งานนะคะ ไว้ไปทำงานก็หาที่จอดง่ายไว้ใช้ในครอบครัวก็นั่งสบายนะคะสมรรถนะสูง ไหนลองดูข้างในดิ นะคะยางอะลงอะไหล่ครบนะคะแม่แรงอุปกรณ์ครบซื้อรถกับ AK Car นะคะไม่มีผิดหวังแน่นอนค่ะเราการันตีรถสวยประวัติเช็คได้สภาพเยี่ยมนะคะไมล์แท้ประวัติศูนย์แล้วก็โครงสร้างเดิมๆค่ะเดี๋ยวเรามาดูตรงประตูท้ายกันนะคะ เม็ดอาร์คนะคะต้องสวยกลมเดิมนะคะไม่ใช่เรียบแล้วทำใหม่เนาะนี่เม็ดอาร์คคือตรงไหนคือตรงนี้นะคะ นี่ ถ้ารถโดนจ้ำจี้ตูดมานะคะหรือว่าโดนด้านข้างมานะคะตรงนี้เขาจะต้องแบบเลาะต้องเปลี่ยนนะคะต้องมีรอยในการทำใหม่แต่อันนี้เม็ดอาร์คยังสวยเดิมบางอยู่เลยนี่ แล้วก็ด้านบนน้องฝ้ายส่องให้ทุกจุดเลยนะคะรถปีใหม่ มากๆเลย คันนี้เป็นcrossover USB SUV USB ติ๊กๆเนาะ <laughs> ซับไตเติลขึ้นหน่อยนะคะพี่หมู <laughs> ค่ะจะเป็นแบบขับเคลื่อน2ล้อนะคะนี่เพราะว่า เหมาะสำหรับลุยในเมืองมากๆเลยเครื่องยนต์ 2.0 ประหยัดน้ำมันเวอร์วังอลังการ นี่ไปเราไปดูข้างในกันนะคะ ข้างในจะเป็นออกสปอร์ตเลยเป็นโทนสีดำนะคะในห้องโดยสาร เบาะคนขับเป็นปรับไฟฟ้าแล้วนะคะ นี่สวยมากแต่แผงประตูจะออกโทนสีน้ำตาลนิดๆนะคะแต่เบาะของเขา โทนน้ำตาลไหมฝ้ายทำไมพี่ดูเป็นออกน้ำตาลหน่อยไม่ใช่ใช่ไหม
สีดำ
สีดำนะคะตัวเกียร์นี่เหมือนรถ premium car ไหม นี่ตรงคอนโซลเกียร์นะคะดูปุ่มเขาขับง่ายมากนะคะระบบเบรกเป็นเบรกไฟฟ้านะคะทุกอย่าง multifunction นะคะ อยู่ตรงแผงเกียร์หมดเลย คอนโซลเกียร์แผงเกียร์นะคะแล้วก็ภายในนะคะเขาจะเล่นลูกเล่นเป็นหุ้มหนังสีน้ำตาลนะคะตัดกับสีดำคอนโซลจะออกสีน้ำตาลนะคะนี่มันจะออกมืดหน่อยใช่ไหม ไฟเห็นเป็นสีอะไรนี่ดูด้านข้างก็ได้นะคะแผงประตูจะเป็นออกสีน้ำตาลเห็นไหมคะ นี่น้ำตาลกาแฟนะคะน้ำตาลโกโก้ สวยมากเจ้าของเดิมเขาแทบไม่ได้ใช้งานเลยหรืออย่างไรนะคะ อันนี้สวยเอี่ยมอรไทย จ้ะไปเข้าไปดูข้างในกันว่าฟังก์ชันของเขามีอะไรบ้างนะคะ เบาะคนขับนะคะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าสามารถปรับได้10ทิศทางกันเลยทีเดียวตามที่เขาแจ้งมานะคะ นี่หน้าจอนะคะรูปลักษณ์ใช้ไรแบบใหม่ นะคะมีอะไรบ้าง นี่ปรับเปลี่ยนตรงโหมดตรงนี้ นี่หมุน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 เหมือนเบนซ์เลยเนาะนี่เปิดปิดตรงนี้ได้หมดนะคะ กดได้ไหมอ๋อตรงนี้ปิดเสียงลูกเล่นเหมือนบัตด้า ตัวปกตินะคะแต่ก็จะมีฟังก์ชันเพิ่มเข้ามาคือเพิ่มความหรูหราเข้ามานะคะ นี่กุญแจของเขา ปุ่มไม่มีทำไงอยู่ตรงนี้นะคะ <laughs> นี่นะคะหรูไหมคะดูพรีเมียมสุดๆเลย3แชร์ให้พี่หลิวค่ะขอบคุณมากค่ะ ลูกค้าน่ารักมากๆเลยนะคะ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะนี่ ขอบคุณสำหรับหัวใจค่ะ <laughs> นะคะนี่แล้วก็ข้างบนนะคะมีช่องเก็บแว่นมีเงินตกลงมา100,000ไม่ใช่ ข้างในสะอาดสะอ้านมากเลยนะคะแล้วก็ ไม่ลืมค่ะ AKCAR นะคะรถทุกคันไม่ว่าปีใหม่หรือปีเก่านะคะรถทุกคันของเราต้องผ่านการเข้าศูนย์บริการตามยี่ห้อของรถคันนั้นๆนะคะ เช็คระยะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะก่อนส่งมอบให้ลูกค้าทุกท่านนะคะไม่มีเว้นเลยไม่ว่าจะเป็นพรีเมียมค่ะรถญี่ปุ่นรถทุกอย่างเลยทุกแบรนด์นะคะ Honda Toyo Mazda Isuzu ทุกอย่างเลยเราเข้าหมดเลยนะคะป่ะเดี๋ยวไปดูภายข้างหลังไหม ภายในเราต้องข้างหลังต่อมีอะไรอีกเลขไหมปัจจุบันเท่าไหร่คะน้องฝ้าย
28,000ค่ะ
ไมล์วิ่งปัจจุบันนะคะไมล์แท้ประวัติศูนย์เห็นไหมคะเขาแจ้งเตือนใกล้ถึงกำหนดระยะเข้าศูนย์บริการแล้วอันนี้ AKCAR จัดการให้น้ำหนึ่งให้ลูกค้าเลยนะคะไมล์วิ่งปัจจุบันอยู่ที่ 28,000 กิโลนะคะ เจอไหมคะนี่ อยู่ตรงนี้นะคะ นี่ โอเคพวงมาลัย3ก้านทรงสปอร์ตนี่เป็นเอกลักษณ์ของ Mazda มากๆเลย ป่ะเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันไหมข้างหลังก่อนไหมฝ้าย คันนี้นะคะรถปี 2020.21 นะคะราคาไม่แรงเลยนะคะสามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้ด้วยนะคะราคาให้ไปเลยสำหรับลูกค้าไลฟ์สดวันนี้นะคะคันนี้ให้ไปสนนราคาอยู่ที่ 855,000 เท่านั้นค่ะ สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์นะคะออกรถ0 บาทได้แล้วอีกอย่างนะคะช่วงนี้นี่นั่งคุยแบบนี้นะดูแบบไฮโซไปมีที่วางแก้วนะคะช่วงนี้นะคะ <laughs> มีโปรโมชั่นนะคะดอกเบี้ย 0% ปีแรกนะคะปีแรกไม่คิดดอกนะคะปีต่อไปก็คิดดอกกันเหมือนเดิมนะคะแต่ดอกเบี้ยเรานะคะถูกมากๆเริ่มต้นเฮ้ยเรามีโปรโมชั่นดอกเบี้ยถูกนะคะต่อจากงานมอเตอร์โชว์ลูกค้าเรียกร้องกันมาเยอะมากนะคะต่อให้อีก1เดือนถึงสิ้นเดือนนี้เท่านั้นนะคะดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 1.69% ค่ะแต่ขออนุญาตดาวตามเงื่อนไขนิดนึงนะคะแต่ในกรณีที่ลูกค้าไม่อยากควักเงินช่วงนี้อยาก save เงินหมุนธุรกิจหรือมีเหตุผลที่ต้องใช้เงินนะคะออกรถ0 บาทดอกเบี้ยก็ถูกมากๆค่ะเริ่มต้นที่ 2.29 ค่ะเห็นไหมคะเงื่อนไขเยอะ ไม่ต้องงงค่ะ ทักแชทมา เรามีน้องแอดมินน่ารักน่ารักนะคะ คอยให้บริการอยู่เสมอนะคะ ตอบแชทได้ตลอดเวลาทักมาได้เลยเงื่อนไขแบบนี้ตั้งโจทย์มาเลยค่ะ ตั้งงบเท่าไหร่อยากผ่อนกี่ปี อาชีพอะไรสามารถปรึกษาไว้ได้ก่อนค่ะ AK คาร์รถเข้ามาใหม่เยอะมาก จริงๆ ที่พักแขนแบบสบายมากเลยนะคะ อย่าลืมนะคะคันนี้ 855,000 บาท ฟรีดาวน์ค่างวดอยู่ที่ แอบดูก่อนนะคะทำเป็นไม่เห็นนะคะ หลับตาไว้ ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 14,000 บาทค่ะ คันนี้ให้ gift voucher 20,000 บาท ลูกค้ามาเปลี่ยนเป็นส่วนลดก็ได้ หรือไม่อยากออกเงินจ่ายค่าประกันภัย เอาเปลี่ยนเป็นประกันภัยชั้น 1 ปีแรกก็ได้ค่ะ ก็คือเอาง่ายๆวันรับรถไม่ต้องพกเงินมาค่ะ แต่งตัวสวยๆ อยู่บ้านก็ได้เราส่งให้ฟรี มารับที่ร้านก็ได้นะคะ เรามีบริการให้ทุกอย่างส่งตรงทั่วประเทศค่ะไปดูห้องเครื่องกันค่ะ ไปจ้า จ่ายรายเดือนแค่ 14,000 นะคะ เป็นเจ้าของ Mazda CX-30 ได้แล้วครับวันนี้ ว้าว มาดูห้องเครื่องกันค่ะ ไม่เดิมตรงไหนแคปรูปแล้วเอาปากกามาวงค่ะ แล้วส่งมาเลย นี่ แต่ถ้ารถสวยนะคะ กดหัวใจเยอะๆนะคะ นี่ สวยมากนะคะ กิฟลงกิฟล็อกเดิม เยี่ยมมากแต้มสีอะไรอยู่ครบทุกจุดนะคะ สวยจริงสวยจริง เป็นรถที่ขับดีมาก มากๆเลย ข้างในก็แบบพรีเมียมหรูหรามากเลยนะคะ แล้วในโปรโมชั่นนะคะ ดอกเบี้ย 0% นะคะ ปีแรกผ่อนค่างวดแค่ 10,800 นะคะ 10,800 บาท 0% นะคะ 12 งวดแรก ว้าว ก็ตอนนี้นะคะมีโปรให้เลือกเยอะมาก เปิดไฟหน้าแล้วสวยมาก โปรแรกฟรีดาวน์นะคะ เริ่มต้นตั้งแต่ 3 ปีจนถึง 7 ปี ลูกค้าเลือกได้ว่าจะเอาระยะกี่ปีนะคะ ฟรีดาวน์ออกรถ0 บาทก็ได้ หรือ 0% ปีแรกนะคะ สามารถจัดได้ยาวสุดถึง 7 ปีนะคะ หรือนะคะมีเงินดาวน์นิดหน่อยเอาไปเลยดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 1.69 ต่อปี แล้วก็ได้ตลอดสัญญานะคะใน 48 งวด ถูกมาก ลูกค้าท่านไหนที่ได้ดอกเบี้ยตัวไหนมา หรือว่าอยากทราบว่า AKCAR ได้แบบนี้ประมาณนี้ไหม ส่งเข้ามา ทักแชทเข้ามาค่ะ ขอฝากไว้ด้วยนะคะ ยังไงวันนี้ก็มืดเร็วเหลือเกิน กับคันนี้ Mazda CX-30 2.0 4 ปี 2020 จดทะเบียนป้ายแดง 2021 ไมล์วิ่งอยู่ที่ 28,000 กิโลนะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลย รถสวย รถไม่สวยไม่มีออกจาก AK Car ค่ะ การันตีรถทุกคัน มีเอกสารครบทุกคันนะคะ มีที่มาที่ไปชัดเจนทุกคัน ลูกค้าสามารถสอบถามก่อนได้ ขอรายละเอียดก่อนได้ ลูกค้าไม่สะดวกเข้ามาดูที่ร้านขอเป็นคลิปวิดีโอ หรือรูปถ่ายทุกมุมทุกจุดก็ได้ค่ะ แล้วในวันที่ลูกค้ารับรถ รถไม่เป็นไปตามที่รีวิว รถไม่เป็นไปตามที่เรารับประกัน คือลดได้100%ค่ะ การันตีจากคุณอับดุลราฮิมนะคะ พี่ฮิมของเรานั่นเองนะคะ ลูกค้าหลาย ๆ ท่านก็จะเป็น FC ของแกเนาะจ้ะยังไงสนใจนะคะ ทักแชทมาได้เลย เรามีที่ปรึกษาการขายคอยให้บริการอยู่แล้วนะคะ ฝากด้วยค่ะ ยังไงวันนี้ขอลาไปก่อนเจอกันในวันถัดไปนะคะ กับเวลาเดิม5โมงครึ่งนะคะ ติดตามกดติดตามไว้เลยนะคะ ยังไงวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ